โอ้ปลาไหล โอ้ยปูม่า ปูม่าตวงปลาโปงตวง เอาโอ้ยปูม่าสองตัว
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเอ๊ะนะครับ ผมเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บ้านผมอยู่ปากคลอง ตำบลกระเปิด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี หน้าบ้านผมอยู่ติดกับคลองเลย ห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรก็จะเป็นทะเล ตัวผมเองมีอาชีพประมง วางลอบดักปูทะเล วางอวนกุ้ง อวนสามชั้นนะครับ อวนปลากระบอก แล้วก็ตกปลาบ้าง ตกปลาเก๋า ตกปลากด ปลาดุก หาอยู่หากินตามฤดูกาล ตามวิถีของชาวประมงครับ หากท่านใดชอบคลิปแนวประมงพื้นบ้าน ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกูลอบดักปูเล เมื่อวานเราวางลึกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลึกๆจะมีอะไรมั่ง
ถึงหมายของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช้านี้จะได้อะไรกันบ้าง วันนี้ผมออกมาวางลึกเลย เอาลอบมาร้อยลูกวันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ลูกแรกเลย ลูกแรกไม่ได้อะไรเลย ได้ก้างสองตัว วันนี้ออกมาลึกเลยนะ ออกมาลึกมากๆเลย ลึกๆก็ยังมีก้างเหมือนเดิมเนี่ย มาอีกแล้วไก่สองตัว กลางมาอีกแล้วสองตัวโอ้ยสามตัวเลย ตื้นๆก็มีก้างลึกๆก็มีก้าง ก้างอีกแล้วสองตัวปลาแอดด้วย เช้านี้ทะเลก็ดี น้ำใสทะเลเรียบกริบเลยเช้านี้ โอ้ปลาไหล ปลาไหลตวงก้างสามตัวนี่ลูกนี่ หวานเจี๊ยบเลย ก้างสามตัวโอ้แล้วก้างไซส์สวยด้วยนะลึกๆอ่ะ โตโตดีด้วย มาแล้วปูเล ตัวแรกปูกลาง นี่ตัวแรกของเราได้ละ นานๆมาทีตัวใหญ่หน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยปูม่า ปูม่าตวงปะโปงตวง แนวที่ผมวางเนี่ยมันเป็นแนวปูม่าเลยอะแนวลึกแต่ปกติอะ มันได้ปูม่าดีนะแต่ปีนี้ปูม่ายังไม่ค่อยเข้าเลยอะ เนี่ยเพิ่งจะได้ตัวเดียวเนี่ย ปลาไหลกับกั้ง โอ้ยกลางกับปลาแอด กลางตัวเดียวปลาแอดเต็มรอบเลย โอ้ปลาไหล ปลาไหล โอ้ ปลาแอดกลางตวง ดูปลาแอดมันกินนี่มันกินเนื้อจนเกลี้ยงเลยดู เหยื่อเหลือแต่ก้างอ่ะ เอาโอ้ยปูม้าสองตัวกลางตวง หวานเจี๊ยบรอบนี้ปูม้าเข้าสองตัวเลย ใช่แล้วอันนี้ของแถวไหนเดี๋ยวเราไปดูแถวนอกกันต่อ วันนี้วางสองแถวรอบร้อยสี่สิบลูกวันนี้แถวละเจ็ดสิบ วันนี้มาวางมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับผมเนี่ย ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรตอนนี้เขาเนี่ยกู้มาถึงผมละ วางกันสองเจ้าเมื่อคืนอยู่ใกล้ๆกันเลย ลูกแรกอันนี้ลูกแรกของแถวนอก โอ้ยมีแต่ปลาแอบกินเหยื่อเชษ โอ้ยได้เปล่า โอ้ยกลาง สามตัวมึกสองตัว กลางสามมึกดองสอง กลางสามโอ้โห สองรอบติดเลยเมื่อกี้ก็กลางสามมึกดองสองอันนี้กลางสาม โอ้ปูตอย ปลาแอด เต็มรอบเลย อ้าวกั้งปลาแอดเนี่ย กินเหยื่อเช็ดเลยปลาแอดอ่ะ โอ้ปลาไหลกั้ง นี่ ปลาไหลตัวกั้งสองตัว กั้งสองตัว หมึกดองนี่ตัวสวยอยู่เดี๋ยวก็แทกขี้ก่อน แทกให้มันขี้ก่อน อ่าอย่านะอย่านะ เออ โอ้ปลาไหลตัวยังใหญ่ กั้งตัวปลาไหลตัวง ปูม้าหนึ่งตัว กั้งสามตัว สวยๆเลย ลูกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานกันที่บ้านอีกทีนึงว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่ ลูกสุดท้ายโอ้ปลาแอดได้กลางตวง ดูดิปลาแอดกินเหยื่อ เหลือแต่กั้งแล้วปูที่ไหนจะมาเข้าเนี่ย ปูเข้าไม่ทันมันอ่ะมันกินเหยื่อเกลี้ยงก่อนอ่ะ วางแค่ไม่กี่ชั่วโมงมันก็กินหมดละ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนมาดูผลงานของเราเช้านี้กัน ได้ปูม่ากั้ง ปลาไหล ปูตอย แล้วก็ปลาแอด ได้หลายอย่างอยู่แต่ว่าได้ปูเลตัวเดียวได้ปูม่าสามตัวเดี๋ยววันนี้จะกลับจันทร์ครับทุกคน นี่ผมแช่ฟิตไว้ของเมื่อสองสามวันที่แล้วปลาไหลหมึกดอง แต่กั้งอ่ะผมก็แช่ฟิตไว้เหมือนกันแต่ผมจะเอากั้งไปขายเอาไปแช่น้ำปลาขายที่จันทร์ นี่ของก็เยอะอยู่นะน่าจะเต็มถังนี่แล้วก็ของเมื่อเช้าด้วยเนี่ยปูตอยด้วย หมึกด้วยผมจะเอาไปฝากเขา ฝากเพื่อน ฝากคนแถวๆบ้านนั่นแหละ นี่เยอะอยู่เวลาผมมีของผมกลับจันทร์ผมก็จะเอาไปฝากเขาทุกทีถ้าผมมีของนะ มีปลาเค็มมั่งอะไรมั่งจะไปฝากเขา แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปฝากอะเนี่ย วันนี้ได้เยอะอยู่เดี๋ยวแบ่งแบ่งกัน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่จันทร์ ปูม่าที่ผมได้มาสามตัวเนี่ยผมมาต้มแกะให้ลูกผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้วันนี้จะทำยำให้เมียกินด้วยปกติผมกลับมาจันทร์ผมก็จะทำยำให้เมียผมกินตลอด พอดีได้ หมึกมาเดี๋ยวเอาหมึกมายำ ยำวุ้นเส้น ใส่ทุกอย่างครบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน กินได้ เป็นไงทุกคน นี่น่ากินมาก ลูกชายผมนี่อย่างชอบเลยนะยำอ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูหน้าตามัน เดี๋ยวดูมันกินแล้วมันจะดูหน้ามันมันจะฟินขนาดไหน เป็นไงอร่อยป่ะ <laughs> เออมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วเออ